สามีบล็อกทุกอย่างเพราะอะไรคะโอเคข้อแรกที่ครูตี๋จะฟันธงเลยนะก็คืออ่าบล็อกเพราะความ toxic ของเราเราควบคุมความ toxic ไม่ได้ อ่ามึงไปไหนอยู่ไหนแล้วรายงานหน่อยนี่อีนั่นใครอีนี่ใครอีนู่นใครติดต่อแล้วก็รัว inbox เข้าไปคืออย่างนี้ ดูนะรัวอันนี้เสร็จเนี่ย paragraph นึง เดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเขาจะเข้าใจกูผิดกูรัวอีกหนึ่ง paragraph เอ๊ะมันยังไม่พอกูขอระบายเพิ่มอีกหน่อย นู่นน่ะประมาณสิบเมตรอ่ะนั่นแหละคือสาเหตุที่ผู้ชายบล็อกอันนี้ครูตี๋เรียกว่าโดยรวมมันเรียกว่า toxic นะก็ วิธีที่ทำให้เขาปลดบล็อกไม่มีอะไรมากมายไม่ใช่พิมพ์เข้าไปขอโทษเขาจะไม่เป็นอีกแล้วเขาจะบล็อกเพิ่มเติม <laughs> แต่เปลี่ยนใหม่เป็นว่าเราไม่บล็อกเขาเพิ่มเติม ฟังให้ดีนะเออไม่ใช่เราไม่ พิมพ์ไปเพิ่มเติม เราเว้นระยะนิดนึง และ เขาจะค่อยๆปลดบล็อกเองระหว่างนั้นเราใช้ชีวิตตามปกติไม่จำเป็นต้องพัฒนานะแต่ถ้าในหลักสูตรครูตี๋ยังไงก็ต้องพัฒนา ออกกำลังกายเป็นอะไรที่เริ่มต้นได้ง่ายที่สุด body weight วิดพื้นตรงนี้ squat ตรงนี้เครื่องมือไม่ต้องกูใช้น้ำหนักร่างกายในการออกกำลังกายได้ทันทีทำได้เลยไหมทำได้เลยทำทันทีต้นทุนมีไหมไม่มีกินเท่าเดิมออกเท่าเดิมหุ่นดีมากขึ้น get ตรงนี้นะอ่ะไปต่อ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย เราเว้นไม่ได้พิมพ์เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผู้ชายจะรู้สึกเองว่าแบบอ่ากูบล็อกมันมาสักสิบวันแล้วสิบสี่วันเดี๋ยวกูขอปลดปลดบล็อกไปดูหน่อยดิเป็นยังไงบ้างมันมีแฟนใหม่หรือเปล่าวะหรือแล้วว่ามันหายไปไหนมันมันไม่ถล่มมาเพิ่มไม่ติดต่อหาญาติไม่ติดต่อหาเพื่อนไม่ถล่มมาแล้ว อ่ะไหนลองเปิดหน่อยสิพอเปิดปุ๊บเฮ้ย ไม่ทักมาเพิ่มเติมอ่าโอเคก็รอดูสามสี่วันพอสามสี่วันเราก็อาจจะทักไปนิดหน่อยเออเป็นไงบ้างสบายดีไหม ชิวๆแบบนิ่งๆอะนะ เออเขาไม่ดันเว้ยเออไม่ดันเออสงบลงแล้วอ่าเอาเอาผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วเขาเขาไม่ถล่มใส่กูแล้วก็จะเกิดการคุยกันอีกครั้ง สำคัญควบคุมการ toxic และการถาโถมให้ได้ถ้าควบคุมไม่ได้เรา แหมอุตส่าห์แม่งปลดบล็อกแล้วนะกูจะพิมพ์เข้าไปยี่สิบเมตรบุ้มเข้าไปปุ๊บเขาไม่ได้กดเข้ามาหรอกเขากดลบบล็อกไอไอไอ inbox นั้นก่อนเลยแล้วค่อยบล็อกเราอีกทีนึงก็เป็นไปได้ get ตรงนี้ปะ นั่นแหละจำไว้นะ หยุดการพิมพ์ทั้งหมดหยุดการขอโทษหยุดการถาโถมหยุดการ toxic แล้วพอเขาปลดบล็อกใช้ชีวิตตามปกติพัฒนาตัวเองต่อไปเพราะว่าถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเขารู้สึกว่าแบบ เดี๋ยวมันก็วนกลับไปที่เดิมและประเด็นคือมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเราไม่ได้พัฒนามนุษย์นะถ้าเราไม่ได้พัฒนาวิธีคิดหรือ mindset ขึ้นไปหรือพัฒนาตัวเองอะไรบางอย่าง เราจะคิดลงต่ำกูมันห่วยกูมันนี่กูจะยิ่งต้องการความรักคนอื่นแต่พอเรารักตัวเองพัฒนาตัวเองเรารักตัวเองมากขึ้นเราก็ไม่ต้องการความรักจากคนอื่นมากมายแล้วพอเรารักตัวเองจนเหลือเฟือแล้วก็ปล่อยความรักนี้ไปให้กับผู้ชายด้วยแบบนี้ผู้ชายอยู่กับเรารู้สึกเย็นว่าแบบเฮ้ยอยู่กับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงไม่ต้องการอะไรฉันมากมายไม่ได้มากดดันหรือจะเอาสถานะอะไรจากฉันพอเขาไม่ได้กดดันอะไรสถานะอะไรจากฉันเฮ้ยฉันก็อยากจะให้สถานะเขานะอยู่กันแล้วรู้สึกร่มเย็นดี มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่กดดันกันเก็ตตรงนี้นะโอเคก็ แค่นี้แหละผู้ชายก็จะปลดบล็อกแล้วก็กลับมาเริ่มสานสัมพันธ์กับเราอีกทีอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครที่ต้องการไปต่อเกี่ยวกับการที่แบบ ผู้ชายบล็อกเราผู้ชายทิ้งเราออกไปหรือแม้กระทั่งผู้ชายมีมือที่สามไปต่อในคอร์ส สิบเอ็ด Speed ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส สิบเอ็ด Speed โอนชำระ สองพันห้าร้อย บาทเข้าเรียนทันทีในนั้นมีให้ทั้งหมด สิบเอ็ด ขั้นตอนแล้วก็มี อี พี เสริมด้วยเรื่องเกี่ยวกับการเว้นระยะเรื่องเกี่ยวกับการเดินเกมทำให้ผู้ชายกลับมาหาเราอีกอ่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาน่ารักกับเราไม่ใช่มาปุ๊บแล้วแม่งก็นอกใจไปอย่างนั้นจะมีวิธีการ train ค่อยๆ train ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายผู้ชายก็จะฝืนไม่ได้ที่จะกลับมาถ้ามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งยังไงก็ต้องพัฒนาตัวเองเท่านั้นถ้าคุณค่าไม่เพิ่ม เกมอะไรก็ไม่ได้ผลสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อ